ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ขัดข้องทางเทคนิคนะครับ นะครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าที่เราจะกลับมา วิเคราะห์ภาพรวมกันสดๆนะครับ แล้วก็ตอบคำถามหุ้นรายตัวแบบ Realtime หาหุ้นเล่นกันในระหว่างเทรด หาหุ้น trading ได้นะครับ รวมถึงท่านนักลงทุนทุกท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของ AIRA เราได้เลยนะครับ ทุกคำถามนะครับ แล้วก็จะช่วยให้คำแนะนำเป็น guideline ในการลงทุนนะครับ แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ แชร์ความรู้ความข้อมูลต่างๆ ไปให้กับนักลงทุน ซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจบ้างนะครับ นะครับโดยภาพรวม เรามาดู ดูก่อนสิ มีคนเข้ามาไหม ได้โปรดส่งคำถามมาใหม่นะครับ อันเมื่อกี้ไม่มัน มันไม่ได้เห็น นะครับ เมื่อกี้เห็นมีส่งคำถามเข้ามาบ้างนะครับ เอาเอา เอาอันนี้นะครับอันนี้ นะครับ เมื่อกี้ โอเค นะครับ ภาพรวมวันนี้หุ้นเก็งกำไรโดนตกกันเยอะเลยนะครับ โมเดลทีฟกลายเป็นหุ้นสตาร์ นะครับ โดนเทขายหนักเลยนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นก็ แจ๊ก็ลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับ ส่วนปูนใหญ่วันนี้ลงแรงหน่อยนะครับ สามเก้าเก้า แต่ก็โอเคลงมาเป็นจังหวะซื้อนะครับ เพราะว่าทาง ไอล่าเราฝ่ายพื้นฐานนะครับ ได้ออกบท paper ออกมานะครับ ว่าวันนี้แนะนำซื้อ ถึงแม้ว่าไตรมาสสามเนี่ยจะมียอดขาดทุนประมาณ แปดพัน ล้าน เนื่องจากว่าโดนล็อกดาวน์นะครับ ทั้งล็อกดาวน์ในโรงในประเทศด้วย แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วย นะครับ แต่ว่าจะเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ย แนวโน้มยังยังดีอยู่กับปีที่แล้วนะครับ คิว ออน คิว อาจจะแย่ลง นะครับ แต่ว่า ข่าวน่าจะรับรู้ตัวนี้ไปพอสมควรแล้วนะครับ ว่า ว่างบไตรมาสสามจะออกมา ขาดทุน นะครับ ตกใจออกมาเป็นจังหวะซื้อนะครับ นอกนั้นก็บ้านปู ก็พักฐาน เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวคงมีคำถามเข้ามานะครับ ว่า พักถึงเมื่อไหร่ วิเคราะห์ไปเลยก็ได้นะ ก็คือ ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่จีน สั่งให้เหมืองถ่านหินในในเมืองจีนนะครับผลิตเพิ่มขึ้นตลาดก็เลยถือโอกาส take profit แต่ก็ปรับฐานมาได้ สามสี่ วัน ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่า ของจีนให้ผลิตเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ล้านร้อยล้านตัน ก็แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เอง ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรมากนักนะครับก็ คราวนี้ตัวบ้านปูเองก็โอ้บอสมากนะครับขึ้นมาแรง นะครับก็พักฐาน ตอนนี้อยู่ที่เส้นสิบวันนะครับ สิบสามบาทสี่สิบ แต่ว่าวอลลุ่มยังยังไม่แห้งนะครับถ้า สิบสามบาทสามสิบ สิบสามรับไม่อยู่ก็มีแนวรับถัดไป สิบสองบาทเก้าสิบ นะครับก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับส่วนลูกรัก มีคนถามเยอะแหละวันนี้มาแรง อืม เคยทำให้ดูเลยเนาะ ก็เป็นเทรนขาขึ้นเต็มตัวแล้วนะครับ ใครขายไปก็ต้องซื้อกลับแล้วแหละอืม ฟอร์มแข็งแรงมาก งานนี้ห้าบาทยี่สิบเลยนะครับ แต่ระหว่างทางก็อาจจะไปนู่นนี่ก่อนนะครับ ก็ทยอยซื้อได้นะครับแนวรับ สี่บาทห้าสิบสอง ให้สั้นๆนะครับ ส่วนภาพรวมตลาด ตลาดก็ยังเป็นเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ในช่วงของการชนแนวต้านนะครับ อืม คือกลายเป็นตรง อยู่ระหว่างชนแนวต้าน กันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ หนึ่งหกสี่เจ็ด หนึ่งหกห้าแปด นะครับ ยังไม่ผ่านง่ายๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็มีจะมีลักษณะการ การสลับกันซื้อนะครับ โอเคตอบคำถามนะครับ น้องเมย์ แนวรับคาราบาวกรุ๊ปกับบิ๊กกริม ยังเปลี่ยนนะพยายามจะเปลี่ยนแนวโน้มอยู่นะครับสำหรับต้องใช้เวลานิดนึง ก็ยังสวยอยู่นะครับมีแท่งเขียวแล้วก็แท่งแดงเล็กสองแท่งให้ดีต้องมีแท่งเขียวใหญ่แล้วทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เนี่ยอันนั้น follow buy ได้แสดงว่าจบขาลงแล้ว ตัวนี้เล่นง่ายนะครับลงเป็นลงนะครับ ขึ้นเป็นขึ้น บีกิมก็อยู่แนวรับนะครับเพียงแต่ว่าซื้อแล้วก็อาจจะต้องถือหน่อยนึงแค่มันยังไม่มีสัญญาณไม่มีวอลุ่ม รู้แต่ว่าตรงนี้ค่อนข้างถูกนะครับ
ก็อยู่ข้างบนเรามีโต๊ะอยู่ ก็เลยฝ่ายเออชั้นหกมันเริ่มกลับมาแล้ว คนเยอะ
บ้านปูตอบให้แล้วนะครับ ครับสวัสดีครับคุณน้อย เป็นตะคริวเหรอครับ เค ที บี กับปูนใหญ่
สวยนะพี่ น่ารัก
คือมันยืน สิบเอ็ดเจ็ด ได้มันจะค่อนข้างดีแต่วันศุกร์มันกลายเป็นดับปักวิญญาณ หางยาวเลยนะครับ ก็เลยยัง ยังคงต้องใช้เวลาในการย่อยอีกพอสมควร แต่โดยภาพรวม รอดูนิดนึงระยะกลาง มันมันน่าจะดีขึ้นนะแต่แบบ แท่งนี้มันแรงไปหน่อย นะครับอาจจะลงได้อีกทีก็ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ นะครับ สงสัยจะลงตรงนั้นแหละ สิบเอ็ดเจ็ด ไม่น่าจะเอาอยู่ ปูนใหญ่ก็เรียนให้ทราบนะครับว่า ลงมาเป็น timing ให้ซื้อนะครับต่ำกว่าสี่ร้อยนี่เป็นจังหวะซื้อหมดเลยนะครับ
กี่เดือนไม่กี่วัน
คุณแจมเหรอหรือจำ เจ ยู เอ็ม
สองอาทิตย์
ไม่รู้สะกด เอาสองตระกูลแม่ลูกเลยนะครับ แสดงว่าไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ ในห้องนี้เขาเลิกถามตัวนี้ไปนานแล้วนะ โอ้ new low ด้วย all time low ด้วยแต่โอเคนะ short term ทำท่าจะ rebound เอาตัวนี่ตัวอะไรตัวลูกก่อน short term ดูดีขึ้นพร้อมจะ rebound แต่ระยะกลางนี่เป็นขาลงเต็มตัวนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องเล่นไม่ไม่อย่าไปยุ่งกับเขาแต่ว่าถ้าติดอยู่ก็อาจจะซื้อถั่วแล้วก็รอขาย แนวต้านอยู่ สามสิบสี่บาทห้าสิบ นะครับ เอส ที เอ เนี่ย
ตอนที่ดู
มันถึงแล้วตัวแม่มัน rebound มาถึงเส้นยี่สิบห้าวันแล้วตัวตัวลูกมันยังไม่ขึ้นมาแต่ทุกอย่างเป็นขาลงเต็มตัวเห็นนะฮะมันลงไปเรื่อยๆ rebound เสร็จแล้วก็ทำ new low ก็ เขาขึ้นมาเพราะประโยชน์ประโยชน์ได้ประโยชน์จากโควิดนะครับหลังที่จะมีวัคซีนแล้วเนี่ยราคาก็เป็นขาลงเหตุผลง่ายๆแค่นี้เองนะครับ
แต่คนที่ที่นั่น น่าจะมีคนน่ารักผู้หญิง ที่เป็นสายลับอะสายลับโชว์อะ คนนั้นแจ่ม
ถามปตทนะครับคุณสิทธิเหรอ
แล้วก็รอบนี้ไอ้เทคโนโลยีเรื่องรถมันไม่ค่อยสนุก
ไม่น่าเล่นเลยปตปตทปีนี้นะขึ้นมาก็เจอแนวต้านสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม
เด็กมอนี่ต้องมีเด็กมีใช่ไหมเรื่องรถ
ไม่น่าเล่น
เทคโนโลยีอะไรเทคโนโลยี รถผู้หญิง รถแล้วก็ผู้หญิง
คุณชัดชัยไอเวลกับดาวเดลต้านะครับ โอ้ไอวี แอลนี่เป็น ขาขึ้นเต็มตัวอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย อืม ก็ let profit run นะครับ let profit run
เออมีใครบ้าง
ไอ วี แอล กับเดลต้าเดลต้าตายไปแล้วไม่ใช่เหรอตั้งแต่เขาจะ
เก่ง
ตลาดคิดสูตรออกมาว่าจะไม่ให้คำนวณนะครับ ไม่ให้เอาเข้าคำนวณ ก็เลิกเล่นเลยไปแล้วครับ
เด็กไม่รู้ตัวใช่ไหม
นี่แหละผลจากการที่เก็งกำไรได้แต่คุณต้องมีจุด stop loss เพราะว่าหุ้นที่มันราคามันเกินพื้นฐานไปเยอะๆเนี่ย เวลามันจบรอบแล้วมัน มัน
ดูไอ้ที่
มันมืดมิดนะครับไม่เห็นแสงปลายอุโมงค์นะ
ไม่จบ เอาไว้ใช้งาน ตัวตัวตี
คุณอนุเซนเทล
รู้เห็น
อืมสวยอ่ะ
เออ
โควิดไม่จบเลย เล่นกันแล้วเหรอ
มาหา ทำไมน้องวิเคราะห์ ซี เอ็ม บี มันสบายมันมีคน ไม่ทำคนเดียว สบายเลย
นะครับสามหกเจ็ดห้า
คือว่าเอเชียมันไม่ไม่
รอบนี้
ดูดูหัวโซน เล่นสติไม่อยู่
จะไปสี่สิบเจ็ดเลยโอ้จะวิ่งได้สิบบาทเลยนะครับ ทำไมสวยจังเซ็นเทลพลาซ่า
ไม่สนครับ
แอล เอส เอฟ จี ไม่มีอะไร เอ ซี อี ก็ลงมาแนวรับ ลงได้อีก
เอ๊ะมันขายไปไม่ได้กี่
แนวรับอยู่สามบาท สี่สิบสี่ สามบาทห้าสิบนะครับ ไทยออย ไปยาวๆแล้วแหละรอบนี้ นะครับ ค่าการการขึ้นมาหกเหรียญกว่า ก็แนวต้านถัดไปก็อยู่ประมาณหกสิบเอ็ดบาทนะครับ คุณตั๊ดจัสติน นาวรัตน์วันนี้วอลลุ่มมาแรงมากนะครับบวกแรงด้วย ชนแนวต้านแรกทำความเคารพเลย ผ่านมาแล้วนี่ โอ้โห กลับไปไฮเดิมเลยนะ สวยงามครับ
ญี่ปุ่น
ไม่คุณนิดนึง
หกจุดเจ็ด
คุณปันปันซีเค คุณแต่งตัวอะไรไม่รู้ แต่ซีเคคนถามจะเอา เอาจริงด้วยนะรับรับเหมา
เดี๋ยวนั่งดูซีรีส์ทำแบบ ดูอยู่ ประสบการณ์เรื่องนี้ เอาไป โปรไฟล์ดีกว่า
เทือกเขานี้
เห็นตัวนี้นะ
โอโย โอโยโย ไม่รับเหมาสวยกันหมดเลย
ยี่สิบเจ็ดอะไร อะไร
จะไปยี่สิบเจ็ดเนี่ย ซี เค อีกตัวอะไรอ่ะ ทา ที เอ เค ยู เอ็น ไอ ไม่มีความเห็นนะหุ้นแบบนี้ <laughs> อยู่ๆก็มา True ไม่สวยเลยเห็นไหมดาบปักวิญญาณเต็มไปหมดเลยนะครับปุบปักปุบปักปุบปัก แล้วผมไม่เชื่อหรอกข่าวที่ไปซื้อเทเลนอย ไม่น่ามีเงินไปซื้อได้นะครับ คุณนลินี
พี่กลับ
ยู บี อี หุ้น ไอ พี โอ
แล้วกลับไป
ไม่มีความเห็นนะรู้แต่ว่ามันเน่าอ่ะ ไม่รู้ รู้แต่เล่นไม่ดีเลยแท่งแดงเบลอเลยนะครับ เค ซี อี หมดเวลาแล้วนะ เค ซี อี ก็ อย่าหลุด เจ็ดสิบหกนะถ้าหลุดเป็นสัญญาณขายเลยนะครับ
น้ำร้อน
ราคาอิ่มตัวแล้วขึ้นยากคุณนิตยาสวัสดีครับ
ไหนที่วัดอยู่ที่โรงแรม
หมดเวลาแล้วมีแถมอะไร แบม
เองเป็นความ
แบมก็เฉยๆ โอเคนะครับ
โม้เขาไม่เคยโม้เรื่องเงินเดือนแต่เขาจะชอบโม้เรื่องการมองเห็น มองเห็น
ก็เดี๋ยว
พลังงาน
ยังไงเราเจอกันทีวันโอ้วันพุธนี้หยุดเนาะเจอทีวันศุกร์เลยนะครับครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ